สวัสดีค่ะพบกับน้องเป้ในช่องน้องโชค Family นะคะ
มา เออ เอ้ยเอ อ
พี่งามเล่นโคลนเสร็จก็มาอาบน้ำ
เออ เออ สระส่วนตัวนะครับ ลงไปแช่เลย
<laughs> สวัสดีค่ะ
อันนี้ยัง
ถ่ายคลิปค่ะ
เท่าไหร่
ถ่ายคลิปค่ะ
ค่าอะไร
ถ่ายคลิป
อ๋อถ่ายคลิป
โอ้
ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมก็
เหรอ
มีคะแนนครับมีคะแนนที่ลงทุนขุดนะฮะ ขุดได้แค่นี้นะครับแล้วก็ จะถม ตรงนี้ตรงนี้จะทำเป็นบ้านนะครับบริเวณนี้ จะเป็นบ้านให้ช้างครับบ้านช้าง เน้นเน้น ของพ่อโอเล่ครับของไทยโอเล่ครับตกมันเราจะแยกมาอยู่ตรงนี้ครับ ซึ่ง หลังจาก อยู่ตกมันแล้วก็สามารถพาครอบครัวมาอยู่ตรงนี้ได้เหมือนกันครับผมแต่ว่าตอนนี้ผม ผมไม่มีคะแนนครับคะแนนมีประมาณนี้ก็ตามงบครับผมจำกัดครับจำกัดงบนะครับ ตามงบของเรา
เดี๋ยวให้ดู
ส่วนพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับแฟนคลับท่านใดที่อยากจะ สนับสนุนนะครับผมมี จิตใจเมตตานะครับผม สนับสนุนนะครับ สร้างบ้านให้พลายโอเล่นะครับและครอบครัวนะครับผม ก็ เรียนเชิญครับผมเรียนเชิญพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแฟนคลับทุกท่านนะครับ ตามกำลังนะครับผมตามกำลังศรัทธา ก็กราบ ขอบพระคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ซึ่งที่ผม อยากพาแยกออกมาอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าที่บ้านนะครับคับแคบมากๆครับผมการเป็นอยู่ก็แออัดอึดอัดช้างนะครับ ซึ่งที่บ้านมีช้าง ตัวเล็กกำลังคลอดออกมาน้องงามตานะครับก็น้องก็ อยู่แบบแออัดครับงามโชคก็ต้องอยู่แบบโซ่ สั้นๆครับ พอเล็กก็ขยับตัวลำบาก ถ้าเราสร้างตรงนี้เสร็จบริเวณนี้นะครับมันก็ สามารถให้น้องช้างได้อยู่แบบ สบายๆแบบไม่อึดอัด จะได้ไม่เจ็บป่วยนะครับผม โอ้คงจะชื่นใจนะครับถ้าเขาได้ออกมาอยู่แบบนี้ประจำ อือหือ
งามขึ้นมาทำไม
ทางนี้ไม่ได้ มันตื้น ถูตัวก่อนถูตัวก่อนดูสิ อาบน้ำเป็นสระที่ขุดใหม่เนาะมันก็จะ ดินมันก็จะนี่นะครับเหนียวติด อ้าวถูถู ถูก่อน ไปแล้ว
พี่งามไม่ยอมลุก สนุก ดูดูมีหันมามองด้วย
เดี๋ยวจะไปรอน้อง
พี่งามไปแล้วขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไป รอพี่งามอยู่ตรงนู้นนะคะ ไปกัน เลย เราจะรอพี่งามอยู่ตรงนี้นะคะ พี่งามมาแล้ว พี่งามมาแล้ว ดูพี่เล่น
ขังไว้ข้างๆนะเดี๋ยวลง
เอ้ยพี่งามเอ้ยงาเขาเขาด้วยลูก
งาเขานะ
พี่งามนี่ไม่ผูกไม่ได้เด้อนั่น ไปเหยียบเขาเขาเด้ บ่ได้อยู่ซื่อๆคือพ่อเล่เด้นั่น
ดีใจเนาะ ห้ามถูเสาไฟฟ้า
โอ้ ไปถูเสาไฟฟ้าเขาลมเด้อลูก เบิดหลายพันอีกเด้นั่นเสานั่น ตอนนี้อาบน้ำมามาหาพ่อเหรอ หืม ไปอาบน้ำมาแล้วก็มาหาพ่อนะคะตอนนี้พี่งาม ตอนนี้อาการน้องก็ไม่มีการซึมไม่อะไรนะคะทั้งพ่อทั้งลูกเนาะทั้งครอบครัวนะคะแต่เราก็ต้องเฝ้าระวังนะคะเออสาวน้อย สาวน้อยปูเป้สวัสดีแม่แม่ก่อนค่ะ อืมสาวน้อยปูเป้มาจากโรงเรียนก็มาพาน้องเที่ยวนะคะเลาะทงเลาะทงค่ะ พาพี่งามพาพ่อโอเล่มานะคะ ซึ่งเราก็จะพาน้องๆนะคะให้ผ่อนคลายเนาะได้รีแลกซ์แบบนี้นะคะ ซึ่งบริเวณที่บ้านเรามันแคบนะคะแม่ๆค่ะบริเวณบ้านเรามันแคบเนาะก็จะทำให้น้องๆนะ หงุดหงิดนะคะแล้วก็อึดอัดนะคะ เขาได้มาเล่นมากินยงกินหญ้าแบบนี้เขาก็จะผ่อนคลายเนาะนะคะ
อย่าขึ้นอย่าปีนอย่าปีน
จะไปไหนพี่งามนี่ไม่รู้อยู่เฉยๆเลย ฮะ
ยังไม่โตเลย
พี่งามจะมากินหญ้าที่ปลูกอะลูก
กระไปได้ที่ไหน
โอ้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 นานกินหญ้า <laughs> ลงไปเลยพี่งาม
แต่ใส่ยี่
ไป อี
ไอ้กินดีมีจมูกดม จมูกดีก็ยัง
พอเล่ก็กินแล้วตรงเนี้ย เออสิไปไสนั่น พี่งามก็เดินจังเลยไปอยู่ที่เดิมเลยไปถ้าเดินขนาดนี้ <laughs> ต้องเฝ้าตลอดค่ะพี่งามเพราะว่าซนเนาะ น้องก็เริ่มโตเริ่มซนค่ะไม่ใช่เริ่มโตเริ่มเริ่มแบบว่า รู้เรื่องเด้ <laughs> ยิ่งโตยิ่งขี้ดื้อ สวัสดีค่ะสวัสดี พ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ยายเตือ
เพื่อนมาเฝ้าช้างใช่ไหมลูก มาเฝ้าสะมามามาเฝ้าช้างหรืออยากมาอาบน้ำนี่
ไม่รู้สิ ไม่รู้สิ
ไม่รู้สิ
เออน้ำเป็นโอวัลตินแล้ว
อย่างว่าตอบว่าไม่รู้สิได้ไงวะ
ดูที่โคนสิ ที่โคน
เขาชอบเล่น ตอนนี้แม่
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจค่ะ
เขาร้องไห้ร้องหาแล้วว่าปะนี้ แต่นี่ไม่ใช่แม่เขาร้องหาแล้วบ่
ไม่รู้สิ
งามตาร้องหาพ่อกับพี่งามแล้วว่าปะนี้
อืม ลองหาแล้วโอ้ยดูพี่งามโอ้ยโอ้ยโอ้ยดูพี่งามทำอะไร กลิ้งค่ะจะนอนกลิ้ง <laughs> จะถูตัวอีกบ่ ตัวดำเมี่ยมเลยพี่งาม
โอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมป้าพี่กับบ้านเราจะมาดูงามตาไม่ใช่ว่า
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็
เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
กดกระดิ่งติดตามนะคะในช่องงามโชค Family กันด้วยนะคะ อยู่พี่งาม พี่งามก็วนหาแต่ข้าวเขาเนาะ อี ชายงามเอ้ยชายงาม ดูพ่อเล็กกินแบบมีความสุขมากเลยนะคะ อื้อหือเสียงกินไหม เสียงดึงหญ้าไหม มีความสุขเนาะงามเนาะ อะละขโมยยาแล้วละนั่น <laughs> อีเพิ่งปลูกลูกเพิ่งปลูกไว้มันเกิดสูงๆก่อนเดี๋ยวพ่อจะมาตัดให้กิน อืมกินเล็มหญ้าทางนู้นก่อนลูก พ่อเล่เขาก็ไปกินตามคะนานะคะ หญ้าแถวนี้สวยมากเลยนะคะ พี่เขาก็ยืนเฝ้าน้อง ตัวเปียกหมดนะคะพาน้องไปเล่นน้ำมา